เรียนภาษาสวีเดน แกรมมาไม่ต้องลองพูดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้แหมวจะมาบอกว่า ช่วงนี้แหมวจะไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ เพราะว่าลูกชายไม่สบายค่ะ และต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนเลยนะคะ ซึ่งทำให้แหมวจะต้องปิดร้านนวดของตัวเองและก็ไปเฝ้าลูกค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลที่ลูกไปอยู่ตอนนี้อยู่ไกลบ้านมากๆเลยค่ะ ที่ห่วงก็ห่วงผักนี่แหละค่ะ ผักไทยเพิ่งจะปลูกนะคะ และก็ไม่มีคนรดน้ำมันต้องตายแน่เลยค่ะ มีทั้งกล้วยนะคะ เป็นกล้วยหอมค่ะ อันนี้ว่าจะแยกหน่อแล้วยังไม่ทันได้แยกนะคะ แต่ชีวิตลูกสำคัญกว่าค่ะ ก็จะต้องทิ้งและก็ไปเฝ้าลูกนะคะ วันนี้ก็ไปกับคำง่ายๆของภาษาสวีเดนกันต่อค่ะ ไปกับคำนามในกลุ่ม N ค่ะ En blomma ดอกไม้หนึ่งดอกค่ะ Blommor ดอกไม้หลายดอก กลุ่ม N ในภาษาสวีเดนที่ลงท้ายด้วยสระอนะคะ เมื่อเพิ่มเป็นหลายสิ่งหลายอย่างก็จะต้องเติม or ลงท้ายนะคะ Plocka svamp เก็บเห็ด Plocka jordgubbar เก็บสตรอเบอรี่ Laga mat ทำอาหาร Det ser ut gott มันดูน่าอร่อยมาก Det är thaimat นี่คืออาหารไทย Thaimat det är gott อาหารไทยอร่อย Thaimat är stark อาหารไทยมีรสเผ็ด Jag tycker om thaimat ฉันชอบอาหารไทย